คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่อยากจะเพิ่มยอดร้านค้าของคุณให้มันเยอะขึ้น และอยากให้ลูกค้าเข้ามาในร้านของคุณ 24 ชั่วโมงไปเลย วันนี้ครูบีลีฟมีคาถามาให้ค่ะ คาถานี้นะคะ คุณเอาไปใช้ได้เลย และมันจะทำให้ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็คือคาถาแรกนะคะ วิธีการนำเสนอสินค้าของคุณเข้าไปสู่โลกออนไลน์ค่ะ คุณอย่าไปเสนอในสิ่งที่มันน่าเบื่อเข้าใจไหม อันนี้อาจารย์บัณฑิตพูดบ่อยมากนะว่าคนทำออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำเลย นั่นก็คือห้ามน่าเบื่อ เพราะว่าสิ่งที่คนเขาเห็นบ่อยแล้วเนี่ยค่ะเขาก็เบื่อเข้าใจไหมคะ แต่ในวันนี้เราจะต้องนำเสนอในรูปแบบที่มันแปลกไป ในรูปแบบที่มันว้าว คือพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่า แต่ว่าหนูไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่บนโลกใบนี้ได้นะคะ ครูบีลีฟหนูจะมีวิธีแบบไหนบ้างคะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่ต้องประดิษฐ์สิ่งไหนขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะ แต่การนำเสนอของคุณจะต้องแปลกไป ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยเล่นขายของไหมคะ การละเล่นขายของเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ครูยังเป็นเด็กแล้ว ตั้งแต่คุณแม่ครูยังเด็กก็มีแล้วนะการละเล่นเนี่ยแต่ในวันนี้คุณรู้ไหมว่าของเล่นเด็กๆเนี่ยเขานำเสนอในรูปแบบที่มันแปลกไปเปลี่ยนไปคือนี่ค่ะมีดความแปลกไม่ได้อยู่ที่มีดนะคะ ความแปลกอยู่ที่ไอ้เจ้าชิ้นนี้ค่ะ มันสามารถที่จะเอามีดนี้นะคะ ชุบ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 หั่นแล้วของเล่นก็กลายเป็น2ชิ้นได้ค่ะ ไม่ใช่แค่มะเขือยาวจัวเดียวนะคะ ยังมีอย่างอื่นอีกนี่จ้าสตรอเบอรี่นะคะ จริงๆไม่ต้องหั่นก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็แค่หั่นเล่นๆนะ จริงๆก็แค่แกะแค่นี้มันก็หลุดแล้วจ้ะ <laughs> นี่นะก็เขาก็ใช้วิธีการใช้ตีนตุ๊กแกมาติดแล้วก็แปะกันได้แบบนี้นะคะ นี่แหละคือวิธีการนำเสนอใหม่ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้ลูกครูชอบมาก love สุดๆซึ่งในตัวครูเองเนี่ยครูก็อาจจะไม่สามารถที่จะคิดวิธีการนำเสนอนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถคิด สินค้าแบบนี้ขึ้นมาได้ แทนที่จะเป็นการขายของเล่นหม้อข้าวหม้อแกงเหมือนเมื่อก่อน แต่เปลี่ยนจ้าเอาวัตถุดิบบ้างสิจ้าปรับเปลี่ยนสิจ้าให้มันเปิดได้หั่นได้เด็กตัดได้แบบนี้ แล้วเด็กเขาก็สนุกรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว้าวพ่อแม่ก็มีความสุขค่ะ เห็นไหมคะว่านี่คือรูปแบบการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ซึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินค้าใหม่บนโลกใบนี้ แต่ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่นำเสนอเนื้อหาออกไปในรูปแบบใหม่ ให้คนเขายังไม่เคยเห็นรูปแบบนี้เลย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูจังเลยเฮ้ยไอสิ่งนี้มันวิเศษมากมันว้าวมากมันแปลกใหม่มาก ถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ได้แบบที่ ลูกค้าจะเข้ามาตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยเนื้อหาของคุณ และอีกวิธีการหนึ่งก็คือใช้เครื่องมือบน Facebook นะคะ ให้เขาช่วยส่งสินค้าหรือบริการที่คุณมีเนี่ยไปสู่สายตาของลูกค้าได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่มีการขอหยุดพัก ไม่มีการขอเบิก OT นะคะ เครื่องมือนี้ Facebook เขาจัดให้ค่ะสำหรับคุณในการที่เอาสินค้าไม่ใช่แค่ไปเดินเร่เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกสู่ลูกค้า แต่ก๊อกก๊อกก๊อกมาตรงนี้เลยจ้ะได้สายตาคนไปเลย เพราะว่าคนตอนนี้สายตาอยู่บนจอใช่ไหมคะ แล้วคุณก็เอาสินค้าของคุณเข้าไปอยู่ในจอที่เขากำลังดูอยู่เลย เพราะฉะนั้นถึงสายตาของคนแน่นอนนะคะ แตกต่างจากการขายของยุคเก่าที่เอาโบรชัวร์พยายามไปยัดเยียดให้ลูกค้า ยืนกันอยู่หน้าร้านพอลูกค้าเดินผ่านก็โอ้โหกรูเข้าไปแล้วก็บอกว่าช่วยรับโบรชัวร์หน่อยได้ไหมคะ ได้ทดลองทำนู่นนี่ฟรีนะคะ แล้วลูกค้าก็ต้องพยายามทำแบบหูทวนลมแบบว่าเออฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินฉันไม่เห็นเธอ เธอคืออากาศธาตุ <laughs> การตลาดแบบนั้นมันไม่ได้ผลแล้วนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากที่จะเพิ่มยอดขายธุรกิจ และอยากที่จะให้มันเป็นแบบ 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องมาขึ้นอยู่กับเวลาเปิดปิดหน้าร้าน แต่คุณสามารถขายของได้ตลอด และมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะคะ ก็อย่าลืมย้ายเข้ามาขายบนออนไลน์ได้นะคะสำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ช่วยครูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากที่จะมาเริ่มเรียนรู้การทำออนไลน์นะ ตั้งแต่มือใหม่เลยไปจนถึงวิธีการขายดีได้เลยนะคะ นั่นก็คือครูได้รวบรวมเอาไว้แล้วเป็นคอร์สที่ชื่อว่าสอนมือใหม่ทำออนไลน์นะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆ ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีนะ ทัก inbox เข้าไปได้นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,900 บาท เดี๋ยวราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำแบบจริงจังสมัครตอนนี้คุ้มที่สุด เพราะจะไม่มีราคาที่ถูกกว่านี้อีกแล้วนะคะ มีแต่ราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆ จากราคาเต็ม 19,000 บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox ไปได้หรือจะทักไปที่ Line @ครูบีลีฟ มีแอดด้วยนะคะ @ครูบีลีฟ นะคะ มีทีมงานรอตอบอยู่ แล้วพบกันในคอร์สนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ